ที่วัดกลางเชียงยืน ตำบลเชียงยืน อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม พรรคประชากรไทยจัดประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีดอกเตอร์คณิตสมมรวน หัวหน้าพรรคประชากรไทย พร้อมด้วยกรรมการกองทุนเพื่อพัฒนาการเมือง สมาชิกพรรค และประชาชน ร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียงกัน ทั้งนี้มีเจ้าหน้าที่จากคณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.ประจำจังหวัดมหาสารคาม ร่วมสังเกตการณ์ และทุกคนที่เข้าร่วมประชุม ปฏิบัติตนภายใต้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดดอกเตอร์คณิตสมวรวน หัวหน้าพรรคประชากรไทยกล่าวว่า การประชุมพรรคประชากรไทยในครั้งนี้ นอกจากจะเป็นการประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่เพิ่งจะมีโอกาสจัดขึ้น เนื่องจากสถานการณ์การระบาดโควิด สิบเก้า แล้ว ยังเป็นการประชุมเพื่อให้ความรู้ทางการเมืองแก่สมาชิกพรรคประชากรไทย และประชาชนทั่วไป เพื่อส่งเสริมความเป็นประชาธิปไตยอีกด้วย โดยเฉพาะยังเป็นการประชุมสำคัญเพื่อเป็นการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคและคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่แทนชุดเดิมที่หมดวาระหลังจากให้ความรู้ทางการเมืองแก่สมาชิกพรรคประชากรไทยและประชาชนแล้ว ในที่ประชุมได้มีการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคและคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ โดยผลการเลือกตั้ง ดอกเตอร์คณิตสมมรวน อดีตหัวหน้าพรรคคนล่าสุด และรักษาการหัวหน้าพรรคมาก่อนหน้าที่จะมีการประชุม ได้รับเลือกตั้งดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคอีกสมัย โดยรองหัวหน้าพรรคหกคนประกอบด้วย ดอกเตอร์พิทักษ์สันติวงศกุล นายอภิพัฒน์พิทยานรเศรษฐี นายกิจการศรีพระพร นายสมัยเปลี่ยนเดชา นายทองพูนสุขเมือง และดอกเตอร์ธนารัตน์สมคเน เลขาธิการพรรค ดอกเตอร์เรืองชัย กลางขุนทศ รองเลขาธิการสองคน ดอกเตอร์ปัทมัง อมาตยกุล และนางสาวไอวรินทร์ ชัยจิระยายาน เหรัญยิก นางนันทวรรณ เขียวงามดี นายทะเบียน นางปรีชา สง่าศิลป์ โฆษกพรรค รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ภัคพล จักรพันธ์ อนุฤทธิ์ กรรมการพรรคสองคน นายจรัญ อำไพ และนายณเนน จันเปล่ง ดอกเตอร์คณิตกล่าวเพิ่มเติมด้วยว่า พรรคประชากรไทยตระหนักถึงความเดือดร้อน ความเป็นอยู่ สุขภาพอนามัยของประชาชน โดยเฉพาะสภาวะทางเศรษฐกิจตกต่ำ จากผลกระทบของสถานการณ์การระบาดโควิด สิบเก้า ดังนั้นทางพรรคประชากรไทยจึงได้กำหนดนโยบายที่ชัดเจนในการเข้ามาแก้ไขปัญหาทุกด้าน ซึ่งหากได้รับเข้ามาบริหารประเทศ นโยบายสำคัญที่พรรคประชากรไทยจะดำเนินการ คือเบี้ยสวัสดิการผู้สูงอายุเดือนละ สามพัน บาท ผู้ป่วยติดเตียง และผู้พิการเดือนละ หกพัน บาทขณะที่ด้านมาตรการการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นข้าว อ้อย มันสำปะหลัง ยางพารา และอื่นๆ มีนโยบายในการจัดตั้งกองทุน รักษาเสถียรภาพทางการเกษตร หรือด้านสิ่งแวดล้อม มีนโยบายด้านพลังงานสะอาด ด้านสังคมในการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างจริงจัง รวมทั้งนโยบายในการแก้ไขปัญหาการว่างงานเป็นต้น ซึ่งวันนี้พรรคประชากรไทยมีความพร้อมที่จะนำนโยบายที่ดีมีประโยชน์ต่อประชาชนทุกด้าน จึงพร้อมแก้ไขปัญหา และพร้อมที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อความสุขของประชากรไทยทั่วประเทศ